คอร์ด Major 7 แบบวิธีนี้เคยมีคนสอนไหมครับ
ขี้แบบเล่นสแมนแตน
มีหลายคนเคยสอนเรื่องคอร์ด Major 7 ไม่ว่าจะเป็นการนับ 1 3 5 7 แบบนี้เป็นวิธีหลักเลยที่เป็นเรื่องของทฤษฎีใช่ไหม1 3 5 7 แล้ว7อยู่ในสเกลหรือว่าอะไรครับ บางคนก็บอกว่านับจากตัวที่ 1 ขึ้นไปอีก 11 เซมิโทนแต่วิธีการของผมนะครับง่ายกว่านั้น วิธีการจับคอร์ด Major 7 แบบง่ายๆ ให้เราทำแบบนี้ สมมติว่าอยากจับคอร์ด C Major 7 นับถอยหลังจากตัว C ลงมาครึ่งเสียง ติดกันนะครับ เจอตัว B เห็นไหม คราวนี้เจอตัว B แล้วจำไว้ เราก็แค่จับคอร์ด C Major มี C E G แล้วเอาตัว B ไปไว้ข้างบน แบบนี้ง่ายที่สุดนะครับ คือลบ1 ลบ1เซมิโทน ถ้าอยากจับคอร์ด G Major 7 ก่อน G ตัว F sharp ใช่ไหมครับ ก็กดคอร์ด G Major เลย แล้วเอา F sharp ขึ้นไปไว้บนสุด ถ้าอยากจะจับคอร์ด F Major 7 นับถอยหลังมาครึ่งเสียงเป็นตัว E เพราะฉะนั้น จับคอร์ด F เลย F A C แล้วเอาตัว E ไปไว้บนสุด แค่นี้ครับง่ายๆ เป็นวิธีที่ง่ายแล้วก็ไม่ต้องรู้ทฤษฎีก็ได้นะครับลองไปทำกันดู และสำหรับใครที่อยากจะเรียนคอร์สออนไลน์นะครับ คอร์สผมมี 2 คอร์สตอนนี้คือคอร์ส เริ่มต้นสู่มืออาชีพ คอร์สนี้สอนตั้งแต่ไม่เป็นเลยไปจนถึงมืออาชีพ และคอร์สที่ 2 ชื่อคอร์สเปียโน intro 500 บทเพลงอมตะ คอร์สนี้จะสอนเล่น intro เปียโนเพลงอมตะเพลงฮิตที่อยู่บนโลกนี้ทั้งเพลงไทยและเพลงสากล ผู้เรียนที่อยู่ในคอร์สสามารถขอเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วเจอกันในคอร์สครับผม